เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ กฎอะไรของไทยที่ทำให้คนญี่ปุ่นบางกลุ่มมองว่าเราเป็นเอ่อประเทศต้นแบบเลยนะ ในการปกป้องคนในชาติ
น่าสนใจค่ะ ทำไมเขามองแบบนั้น
นั่นสิครับ เพราะบางเรื่องเนี่ยเราคนไทยอาจจะชิน หรือบางทีก็แอบบ่นกันเบาๆใช่ไหมครับ อย่างค่าเข้าอุทยานสองราคา หรือขอวีซ่ายุ่งยากอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็มีบ้าง
แต่กลับกลายเป็นว่าคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะกลุ่มนี้นะครับ มองด้วยความชื่นชมปนอิจฉาซะงั้นเอาละครับมาลองแกะประเด็นนี้กันดู โพสต์ต้นเรื่องเลยนะครับ เขาเปิดมาแบบจี้ใจคนญี่ปุ่นเลย ที่อาจจะฝันอยากย้ายมาอยู่เมืองไทย ถามประมาณว่า คิดเหรอว่าแค่แต่งงานกับคนไทย จะการันตีว่าได้อยู่เมืองไทยตลอดไป แล้วก็แจกแจงกฎต่างๆ ที่ชาวต่างชาติต้องเจอ ละเอียดยิบเลยครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นที่เขาหยิบมาพูดถึงนี้ คือมันครอบคลุมชีวิตชาวต่างชาติในไทยหลายด้านมากๆเลยนะคะ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวมากๆก่อนเลยอย่างวีซ่าแต่งงาน
ครับ อันนี้เป็นยังไงครับ
เขาบอกว่าถ้าคู่สมรสคนไทยเสียชีวิตไป เออวีซ่าแต่งงานก็จะหมดอายุไปด้วยทันทีเลยค่ะ
โห ทันทีเลยเหรอครับ ฟังดูเหมือนชีวิตพลิกเลยนะเนี่ย
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ว่าก็มีทางออกอยู่บ้างนะคะ ถ้ามีลูกด้วยกัน ก็อาจจะเปลี่ยนไปขอวีซ่าประเภทดูแลครอบครัวได้
อ๋อ ครับครับ
แต่ถ้าไม่มีลูกด้วยกันจริง ๆ อันนี้ก็คือต้องเตรียมตัวกลับประเทศค่ะ
อืม
ซึ่งทางโพสต์เขาก็ให้ข้อมูลนะคะว่า ทางการไทยก็ยังให้เวลาเตรียมตัวอยู่บ้างนะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ในการจัดการเรื่องต่างๆ
อ๋อ ก็ยังดีครับที่พอมีเวลาให้ตั้งหลักบ้าง แล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับ มีอะไรที่เขาพูดถึงอีก
มีเรื่องวีซ่าเกษียณอายุค่ะ อันนี้ก็เงื่อนไขชัดเจนเลย
ครับผม
ต้องมีเงินฝากในธนาคารไทย แปดแสน บาทนะคะ
อือฮึ
หรือไม่ก็ต้องมีหลักฐานว่ามีเงินบำนาญโอนเข้าบัญชีในไทยทุกเดือน เดือนละ หกหมื่นห้าพัน บาท
อืม จำนวนเงินก็ไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วคนโพสต์ต้นเรื่องเขาก็มีแซวๆนิดหน่อยนะคะ ประมาณว่าเหมือนเป็นการบอกไกลๆว่าอ่ะถ้ามีเงินมาให้เราใช้ก็อยู่ต่อได้นะ อะไรทำนองนั้นค่ะ
<laughs> ฮ่าเป็นการตีความที่น่าสนใจดีครับ แล้วเรื่องการทำงานล่ะครับ มีเงื่อนไขอะไรที่เขาหยิบยกมาพูดบ้าง
เรื่องวีซ่าทำงานค่ะ อันนี้ก็มีจุดสำคัญเลย คือบริษัทที่จะจ้างชาวต่างชาติหนึ่งคนเนี่ยนะคะ จะต้องมีพนักงานคนไทยอยู่แล้วอย่างน้อย สี่ คน
อ๋อ เป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่
ถูกต้องค่ะ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ยังมีเรื่องอาชีพสงวนอีกประมาณ ยี่สิบแปด อาชีพ ที่กฎหมายไทยกำหนดไว้เลยว่า ให้คนไทยทำเท่านั้น ชาวต่างชาติห้ามทำเด็ดขาด
มีอาชีพสงวนด้วย
ใช่ค่ะ คือแนวคิดเหมือนกับว่าอยากให้ชาวต่างชาติเข้ามาทำงานในตำแหน่งที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางจริง ๆ หรือเป็นผู้ฝึกสอนถ่ายทอดความรู้ให้คนไทยมากกว่าค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นการวางนโยบายที่ค่อนข้างชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ เรื่องบทบาทแรงงานต่างชาติ และถ้าขยับไปการลงทุนทำธุรกิจล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็ไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะสำหรับการลงทุนหรือตั้งบริษัทในไทย กฎหมายกำหนดว่า คนไทยต้องถือหุ้นใหญ่คืออย่างน้อย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เสมอค่ะ
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ชาวต่างชาติจะถือได้สูงสุดก็แค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
เปรียบไปก็เหมือนกุญแจสำคัญในการคุมบริษัทยังไงก็ต้องอยู่กับคนไทย
ถูกต้องค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับ อย่างการถือครองที่ดินอสังหาริมทรัพย์นี่แหละครับ เขาว่ายังไงบ้าง
พูดถึงชัดเจนเลยค่ะ เรื่องอสังหาริมทรัพย์ กฎคือชาวต่างชาติห้ามถือครองที่ดินโดยเด็ดขาดเลยนะคะ
ห้ามเด็ดขาด
ใช่ค่ะ ไม่ว่ากรณีไหน ส่วนคอนโดมิเนียมชาวต่างชาติซื้อได้นะคะ แต่ก็มีเพดานจำกัดอยู่ดี
อ๋อ ซื้อคอนโดได้ แต่ก็มี limit
ใช่ค่ะ คือซื้อได้ไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ขายทั้งหมดในอาคารชุดนั้นๆ ผู้โพสต์ต้นเรื่องเขาใช้คำน่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าระบบแบบนี้มันเหมือนกับ แบบว่าไม่ต้องการให้ชาวต่างชาติมาหยั่งรากลึกได้อย่างถาวรนะคะ ในแง่การเป็นเจ้าของสินทรัพย์สำคัญสำคัญ
อืม การตีความนี่ก็ตรงไปตรงมาดีนะครับ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ ที่เขามองว่าเป็นเหมือนกำแพงหรือข้อจำกัดสำหรับชาวต่างชาติ
อีกเรื่องที่คนไทยเราก็คุ้นๆกันดีค่ะ คือค่าธรรมเนียมเข้าสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นระบบสองราคา
อ่า เรื่องนี้เลย
ใช่ค่ะ อย่างเข้าวัดพระแก้ว คนไทยเข้าฟรี แต่ชาวต่างชาติเก็บ ห้าร้อย บาท หรือตามอุทยานแห่งชาติ พิพิธภัณฑ์ต่างๆ ก็ใช้ระบบคล้ายๆกันนี้
ครับ
และเขาก็ตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่า ราคามันมีการปรับขึ้นเรื่อยๆ เกือบทุกปีเลย
ประเด็นนี้ก็เป็นที่ถกเถียงในบ้านเราอยู่เรื่อยๆ เหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วถ้าสมมติว่าต่างชาติเขาอยากจะอยู่แบบถาวรจริง ๆ เลยล่ะครับ มีความเป็นไปได้ไหมอย่างที่เรียกกันว่า Green Card หรือสิทธิพำนักถาวรเนี่ย
เรื่องสิทธิพำนักถาวร permanent residence นี่ ผู้โพสต์บอกเลยค่ะว่า ยากมาก
ยากมาก
ค่ะ รับปีละประมาณ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นเองจากทั่วโลกเลยนะคะ
โหปีละ หนึ่งร้อย คนทั้งโลกเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วเงื่อนไขก็เข้มงวดสุดๆ เลยเช่น ต้องถือวีซ่าทำงานในไทยติดต่อกันมาแล้วอย่างน้อย สาม ปี
ครับ
มีรายได้เกิน แปดหมื่น บาทต่อเดือนในช่วง สอง ปีล่าสุดก่อนยื่นเรื่องนะคะ
อือฮึ
ต้องทำงานกับนายจ้างรายเดิมมาไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปีต่อเนื่อง แล้วที่สำคัญคือถึงจะผ่านเกณฑ์คุณสมบัติทั้งหมดแล้ว ก็ยังต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพื่อขอสิทธิ์นี้อีกตั้ง แปดแสน บาทค่ะ
โหฟังเงื่อนไขแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริง ๆ ครับ แค่ปีละ หนึ่งร้อย คนนี่ก็น้อยมากๆแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ คือถ้าสรุปมุมมองของผู้โพสต์ชาวญี่ปุ่นคนนี้นะคะ เขาเหมือนจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยอ้าแขนต้อนรับนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะ คนที่เข้ามาใช้จ่ายเงินเนี่ยยินดีต้อนรับ แต่ถ้าคุณอยากจะเข้ามาอยู่แบบยาวๆ หรืออยากจะตั้งรกรากที่นี่ คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคุณจะทำประโยชน์ที่มันสมน้ำสมเนื้อจริงๆ ให้กับประเทศชาติ
อื ม ต้องมี contribution ที่ชัดเจน
ประมาณนั้นค่ะ เขามองว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมากในการปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยเป็นอันดับแรกสุด ถึงแม้กฎเกณฑ์ต่างๆ มันจะดูเข้มงวดมากในสายตาเขานะคะ แต่เขาก็ทิ้งท้ายไว้แบบน่าคิดว่า ผมไม่ได้เกลียดมันเลยนะ มันตรงไปตรงมาดี
คำว่าตรงไปตรงมาดีนี่น่าสนใจนะครับ เหมือนกับว่าเขายอมรับในความชัดเจน แม้จะเข้มงวดก็ตาม แต่เหมือนจะมีอีกประเด็นที่น่าสนใจในโพสต์นั้นเหมือนกันนะครับ คือกฎที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ได้บังคับใช้กับชาวต่างชาติทุกกลุ่มเท่ากันเป๊ะๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันเนี้ยเป็นรายละเอียดที่สำคัญมากๆเลยค่ะ โพสต์นั้นเขาชี้แจงเพิ่มเติมว่ากฎเกณฑ์ที่ดูเข้มงวดมากๆเหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นบังคับใช้กับชาวต่างชาติที่มาจากประเทศพัฒนาแล้ว
อ๋อ อย่างญี่ปุ่นชาติตะวันตก
ใช่ค่ะ หรือประเทศอื่น ๆ ที่มีฐานะทางเศรษฐกิจดี แต่สำหรับกลุ่มแรงงานที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านเรา อย่างกัมพูชา ลาว เมียนมา หรือกลุ่ม CLMV ที่เราเรียกกันนะคะ
ครับ ครับ CLMV
แนวทางปฏิบัติจะแตกต่างออกไปค่อนข้างมากเลยค่ะ
ต่างออกไปในแง่ไหนบ้างครับ
คือคนกลุ่มนี้เขาสามารถเข้ามาทำงานในภาคส่วนที่ไม่ต้องใช้ทักษะสูงได้อย่างถูกกฎหมายนะคะ มีจำนวนเป็นหลักล้านคนเลยทีเดียว ที่ทำงานอยู่ในภาคบริการก่อสร้างหรือภาคเกษตรของเรา ซึ่งก็กลายเป็นกำลังแรงงานสำคัญมาก ๆ ที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเหล่านี้ของไทยไปแล้วค่ะ
แล้วในโพสต์นั้นมีอธิบายเหตุผลไหมครับ ว่าทำไมถึงมีการแบ่งแยกนโยบายแบบนี้ ดูเหมือนจะสองมาตรฐานหรือเปล่า
เขามีการให้เหตุผลไว้นะคะ เขาอธิบายว่า พอเศรษฐกิจไทยเราพัฒนาขึ้น คนไทยมีการศึกษาสูงขึ้น ก็มีแนวโน้มที่จะเลือกทำงานในออฟฟิศหรืองานที่สบายกว่า
ครับ ก็เป็นธรรมดา
ใช่ค่ะ มันก็เลยเกิดภาวะขาดแคลนแรงงานในภาคส่วนที่ต้องใช้กำลัง หรือภาคบริการอย่างงานโรงแรม ร้านอาหาร งานทำความสะอาดต่าง
อ๋อ เข้าใจได้ครับ
ๆ แรงงานจากกลุ่มประเทศ CLMV ก็เลยเข้ามาเติมเต็มช่องว่างตรงนี้พอดีค่ะ มันสะท้อนให้เห็นถึงการจัดการเชิงนโยบายที่มองโครงสร้างเศรษฐกิจและตลาดแรงงานของประเทศเป็นหลัก ว่าเราต้องการแรงงานประเภทไหน จากที่ไหนเข้ามาในบทบาทอะไรค่ะ
น่าสนใจมากครับ เป็นการวางนโยบายที่ดูจะคำนึงถึงบริบทเฉพาะของประเทศจริง ๆ ทีนี้พอโพสต์นี้มันไวรัลไปแล้ว คนญี่ปุ่นคนอื่น ๆ ที่เข้ามาอ่านมาคอมเมนต์เนี่ยเขามีปฏิกิริยาหรือแสดงความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ
โอ้โห ความเห็นนี่หลากหลายและน่าสนใจมากค่ะ สะท้อนความรู้สึกที่ซับซ้อนจริง ๆ เลย ส่วนใหญ่เลยนะคะ แสดงความรู้สึกชื่นชม แล้วก็อิจฉานโยบายของไทยมากเลยค่ะ
อิจฉาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พร้อมกับหันไปวิพากษ์วิจารณ์ประเทศตัวเอง คือญี่ปุ่นอย่างเผ็ดร้อนเลย มีคอมเมนต์ทำนองว่า มีตัวอย่างดีๆ อย่างประเทศไทยให้เห็นแท้ๆ แต่ทำไมนักการเมืองกับข้าราชการญี่ปุ่นถึงไม่สนใจเลย อิจฉาเมืองไทยจัง
โอ้โห แรงนะเนี่ย
หรือบางคนก็เปรียบเทียบแรงกว่านั้นอีกค่ะ แบบว่า พูดแบบนี้อาจไม่ดีต่อไทยนะ แต่ขนาดไทยยังคิดระบบแบบนี้ได้ แล้วญี่ปุ่นล่ะทำไมถึงโง่อย่างนี้ข้าราชการกับนักการเมืองญี่ปุ่นนี่โง่กว่าคนไทยอีกหรอ
อือหือ
มีคนมองว่าเนี่ยแหละคือมาตรฐานสากล ประเทศที่ให้สวัสดิการคุ้มครองชีวิตชาวต่างชาติได้มากมายขนาดญี่ปุ่นนี่สิ ที่มันผิดปกติโง่เกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้เลยค่ะ
เรียกว่าเป็นการยกย่องไทย แต่ก็อดไม่ได้ที่จะตำหนิบ้านตัวเองอย่างรุนแรงเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นอารมณ์นั้นเลย แล้วก็มีอีกกลุ่มที่เห็นด้วยกับแนวทางของไทยมากๆ บอกว่าผมว่านี่แหละคือความรู้สึกที่เป็นปกติสามัญที่สุดแล้ว กฎหมายวีซ่าของญี่ปุ่นต่างหากที่มันหละหลวมเกินไป ต้องคัดค้านนโยบายรับผู้อพยพแบบนี้อย่างเด็ดขาด
ครับ
หรือบอกว่าเป็นการรับมือที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว การปกป้องประเทศ ปกป้องประชาชน ปกป้องวิถีชีวิต มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ ญี่ปุ่นต่างหากที่ผิดปกติ
พอเห็นว่าไทยทำได้แบบนี้ แล้วมีเสียงเรียกร้องให้ญี่ปุ่นทำตามบ้างไหมครับในคอมเมนต์
มีเยอะมากค่ะ เสียงเรียกร้องให้ทำตามนี้ดังเลย
เช่นยังไงบ้างครับ
เช่น ไม่เข้าใจเลยจริง ๆ ว่าทำไมญี่ปุ่นไม่ยอมลอกเลียนระบบที่ประเทศอื่นเขาใช้กันอยู่แล้ว หรือควรจะนำระบบการพำนักแบบไทยหรือสิงคโปร์มาใช้ได้แล้ว และต้องบังคับใช้อย่างเข้มงวดด้วย ต้องหยุดระบบที่ปล่อยให้ชาวต่างชาติเข้ามาสูบเอาทรัพย์สินและภาษีของญี่ปุ่นไปแบบนี้ ถึงขั้นมีคนบอกแบบตรงๆเลยค่ะว่า ไปลอกเขามาทั้งดุ้นเลย
โอ้โห ฟังดูเหมือนมีความไม่พอใจต่อนโยบายของรัฐบาลญี่ปุ่นเอง สูงมากๆเลยนะครับ
สูงมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีการวิเคราะห์สถานการณ์ในญี่ปุ่นกันไปต่างๆ นานาเลยนะคะ บางคนก็โทษว่าเป็นความผิดของสื่อกระแสหลักเก่าๆ ระบบการเมืองเก่าๆ หรือสื่อฝ่ายซ้ายที่พวกเขามองว่าคอยขัดขวางการเติบโตทางเศรษฐกิจ
อืมโทษสื่อ โทษการเมือง
ใช่ค่ะ บางคนก็พุ่งเป้าไปที่สมาพันธ์ธุรกิจขนาดใหญ่อย่างเคดันเรนที่อยากได้แรงงานต่างชาติราคาถูก หรือพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคที่อยากได้เงินบริจาคจากกลุ่มองค์กรที่สนับสนุนชาวต่างชาติทำให้กฎหมายคนเข้าเมืองมันบิดเบี้ยวไปหมดอะไรทำนองนั้นค่ะ
ครับ
มีคนตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจมากๆนะคะว่า หรือจริง ๆ แล้วรัฐบาลญี่ปุ่นชุดปัจจุบัน อาจจะไม่ใช่คนญี่ปุ่นจริง ๆ หรือเปล่ากำลังดำเนินนโยบายการเมืองเพื่อชาวต่างชาติอยู่หรือเปล่า
โห อันนี้เป็นคำถามที่แรงมากทีเดียว สะท้อนความไม่ไว้วางใจอย่างรุนแรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แรงมาก แล้วก็มีการเปรียบเทียบในมิติอื่น ๆ อีกไหมครับ เช่น ด้านเศรษฐกิจ
มีการพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเหมือนกันค่ะ บางคนก็ยอมรับนะคะว่า เดี๋ยวนี้ค่าครองชีพในไทยสูงขึ้นมาก เงินบาทก็แข็งค่าทำให้การมาเที่ยวไทยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าถูกเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ครับ อันนี้จริง
แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมประเทศที่ระดับการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่อาจจะมองว่าใกล้เคียงกัน อย่างไทยกับญี่ปุ่น ถึงได้มีนโยบายด้านคนเข้าเมืองที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวขนาดนี้
อืม
หรือมันเป็นเพราะวิสัยทัศน์ของนักการเมืองที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง
มีคำชมต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่หรือระบบของไทยโดยตรงบ้างไหมคะ นอกจากการชื่นชมนโยบายโดยรวม
มีค่ะ มีคนที่ชื่นชมการทำงานด้วย อย่างเช่น รู้สึกได้เลยว่าเจ้าหน้าที่ไทยเขาทำงานกันจริง ๆ นักการเมืองและข้าราชการญี่ปุ่นนี่แพ้ไทยยับเยินเลย น่าอายชะมัด
โอ้โห หรือมีคนสรุปว่าเป็นระบบที่แบ่งแยกคนในชาติกับคนต่างชาติได้อย่างชัดเจนและมั่นคงมาก ญี่ปุ่นเองก็ควรจะสร้างกลไกแบบนี้ขึ้นมาได้แล้ว
ถ้าให้สรุปภาพรวมของคอมเมนต์เหล่านี้ทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า มีความไม่พอใจอย่างมากต่อนโยบายของรัฐบาลญี่ปุ่นเอง ที่พวกเขามองว่ามันละหลวมเกินไป
ครับ ชัดเจนเลย พร้อมๆกับแสดงความชื่นชม ในความชัดเจน และการให้ความสำคัญกับพลเมืองของตัวเองเป็นอันดับแรกของประเทศไทย มีความต้องการอย่างแรงกล้าเลยนะคะ ที่อยากให้ญี่ปุ่นนำนโยบายคล้ายๆ กันนี้มาปรับใช้
ครับ
แล้วก็มักจะพุ่งเป้าความผิดไปที่นักการเมืองและข้าราชการของตัวเอง ว่าเป็นต้นเหตุของปัญหาที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ค่ะ
ฟังคอมเมนต์เหล่านี้แล้วก็อดคิดตามไม่ได้จริง ๆ นะครับว่า เรื่องที่เราคนไทยอาจจะมองด้วยสายตาที่แตกต่างกันไป บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากซับซ้อน บางคนอาจจะมองว่ามันเข้มงวดเกินไป หรือบางเรื่องอย่างค่าเข้าสองราคาก็เป็นประเด็นให้วิจารณ์กันอยู่เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
กลับกลายเป็นสิ่งที่คนจากประเทศอื่น โดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นกลุ่มนี้ มองด้วยความชื่นชมยกย่อง ให้เป็นแบบอย่างซะอย่างไงเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนการสะท้อนมุมมองจากภายนอกที่น่าสนใจมากๆ มันเชื่อมโยงกลับไปที่แก่นความคิดหลักที่ชาวญี่ปุ่นกลุ่มนี้เขามองเห็นในกฎระเบียบของไทยนะคะ คือถึงแม้มันอาจจะสร้างความไม่สะดวกสบายให้กับชาวต่างชาติบ้างในบางแง่มุม แต่ว่ามันถูกตีความว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกันทั้งระบบ
อืม เป็นยุทธศาสตร์
ใช่ค่ะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนตรงไปตรงมาเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศและคนในชาติเป็นสำคัญที่สุด ซึ่งความชัดเจนตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่พวกเขาโหยหา แล้วก็มองว่ามันขาดหายไปในประเทศของตัวเอง
สรุปแล้วการที่เรามาลองสำรวจความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นในครั้งนี้ ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่ากฎระเบียบเกี่ยวกับชาวต่างชาติของไทย ที่แม้แต่คนในประเทศเองก็อาจจะมีมุมมองที่หลากหลาย ทั้งเห็นด้วย ไม่เห็นด้วยหรือรู้สึกเฉยๆ
ค่ะ
กลับถูกมองจากชาวญี่ปุ่นบางกลุ่มว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ความชัดเจน และการให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของชาติอย่างแท้จริง
อืม
ซึ่งจุดนี้เองมันได้จุดประกายความรู้สึกอิจฉา แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของประเทศญี่ปุ่นเองอย่างกว้างขวางเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ และมุมมองจากภายนอกที่เข้ามาแบบนี้ที่ชื่นชมในความชัดเจน และการยึดเอาผลประโยชน์ของชาติเป็นตัวตั้ง ก็อาจจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ให้เราคนไทยได้ลองกลับมาขบคิดถึงสมดุลที่เหมาะสม
ครับ สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรครับ
ระหว่างการเปิดกว้างเพื่อรับประโยชน์จากนานาชาติ กับการปกป้องผลประโยชน์ของคนในชาติ ในบริบทของประเทศไทยเอง โดยเฉพาะเมื่อเราเห็นแล้วว่ามันมีแนวทางปฏิบัติที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนสำหรับชาวต่างชาติแต่ละกลุ่มด้วยนะคะ
ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจ
การประเมินว่าความชัดเจนที่คนภายนอกมองเห็นและชื่นชมนั้นนะคะ มันส่งผลดีต่อผลประโยชน์ระยะยาวของประเทศไทยในทุกมิติอย่างแท้จริงหรือไม่ หรือว่ามันอาจจะมีต้นทุนบางอย่างแฝงอยู่ที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น ก็เป็นคำถามที่น่าจะลองพิจารณากันต่อไปค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อยอดมาก ๆ เลยครับ